ไอ้ก็เงาเนี่ยมัน
แต่ไม่น้องกินแซ่บ
โอ้ เนี่ยนุ่ม นี่นี่นี่มึงเนี่ยกุ้งนี่
Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy
Happy birthday to you.
มามาเอา
จบแล้วบ่
พี่ลาจะอวยพรตาสนว่ายังไง
อ่ะไว้
โค้ดนี่โค้ดนี่
ลูกศิษย์คนเดียวที่เหลือ
เออลูกศิษย์คนเดียวที่เหลืออยู่
ตาสนนะ อ่ะให้ตาสนเป่า ขอให้ตาสนอะไร ไว้พอฮะ เอาทำไมจุดจุดจุดคือ
เอาจุดจุดคืออะไร ครับตาสนก็ขอให้ทุกคนที่มาร่วมงานวันนี้ขอให้สุขภาพแข็งแรงไร้โรคภัยเบียดเบียน แล้วก็ร่ำร่ำรวยๆทุกคนครับสาธุ
ผู้ที่เกิดมื้อนี้ขอให้อายุยืนนานหมื่นหมื่นปี
เว้ย
ผู้ที่เกิดในมื้อนี้อายุยืนยาวเป็นหมื่นปี
มาเขาจะเอาไปกิน